สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้ทางกลุ่มเราก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับธุรกิจแฟรนไชส์ที่ชื่อว่า Shippop กันค่ะ Shippop นะคะ เป็นบริษัทคนกลางบริการจองขนส่งออนไลน์ ที่มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้ใช้บริการสามารถเลือกบริษัทขนส่งสินค้าได้ตามความต้องการ โดยเน้นความสะดวกและรวดเร็ว จุดเด่นของ Shippop คือให้ผู้ใช้บริการสามารถเปรียบเทียบราคาค่าจัดส่งสินค้าของแต่ละบริษัท รวมถึงเปรียบระยะเวลาที่พัสดุสินค้าจะถึงจุดหมายปลายทางได้อีกด้วยค่ะ การให้บริการของธุรกิจแฟรนไชส์ Shippop นะคะ สามารถค้นหาและเปรียบเทียบราคาขนส่ง สามารถเช็คราคาได้ทันที พร้อมให้บริการด้วยขนส่งชั้นนำทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ สร้างรายการขนส่งได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องเขียนใบปะหน้าพัสดุอีกต่อไป เพียงคุณกรอกข้อมูล ระบบจะบันทึกข้อมูลให้อัตโนมัติ ช่วยให้ชื่อที่อยู่ลูกค้าไม่คลาดเคลื่อน มีความแม่นยำมากขึ้น หรือถ้าหากมีข้อมูลจำนวนมาก เรามีฟังก์ชันที่จะเข้ามาช่วยคุณลดขั้นตอนการสร้างรายการ ด้วยระบบ Import Export รายชื่อค่ะ พิมพ์ใบปะหน้าพัสดุได้ง่ายๆ ขั้นตอนไม่ยุ่งยาก ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปริ้นธรรมดา หรือเครื่องปริ้นแบบพกพา สามารถรองรับกับทุกรูปแบบ ไม่ว่าคุณจะอยู่บ้านหรือออกข้างนอก ก็สามารถทำได้ไร้ความกังวลไปเลยค่ะ เข้ารับพัสดุหรือส่งพัสดุด้วยตนเอง ไม่ต้องต่อแถวรอคิวที่ขนส่งอีกต่อไป เพียงคุณเรียกใช้บริการเข้ารับถึงหน้าบ้าน หรือจะใช้บริการส่งของที่จุดบริการส่งพัสดุ บริการช่องทางพิเศษ ที่ช่วยลดเวลาต่อแถว และทำให้พัสดุของคุณเข้าระบบได้อย่างรวดเร็ว บริการเก็บเงินปลายทาง Shippop มีระบบเก็บเงินปลายทาง พร้อมทั้งรายงานสถานการณ์จ่ายเงินแบบเรียลไทม์ ค่าธรรมเนียมเริ่มต้นเพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ บริการ เอส เอ็ม เอส แจ้งสถานะการขนส่ง ให้ผู้รับหรือลูกค้าของคุณมั่นใจในทุกการขนส่ง ด้วยระบบแจ้งเตือนและอัปเดตสถานะอัตโนมัติผ่าน เอส เอ็ม เอส การบริการลูกค้าด้วยทีม Customer Service ที่เชี่ยวชาญด้านงานการขนส่ง และพร้อมบริการแบบ One Stop Service เพื่อให้การใช้ชีวิตและธุรกิจของคุณง่ายขึ้นค่ะ บริการการคุ้มครองการจัดส่งพัสดุ Shippop รับประกันความเสียหายที่เกิดขึ้นกับพัสดุสูงสุดถึง ห้าพัน บาท และมีเงื่อนไขและกรณีต่างๆ ระบุอย่างชัดเจนค่ะ พันธมิตรของธุรกิจแฟรนไชส์ Shippop Shippop สตาร์ทอัพสัญชาติไทย ผู้ให้บริการจองขนส่งพัสดุออนไลน์ครบวงจร ที่รวบรวมบริษัทขนส่งมาไว้ในระบบเดียว ทางเลือกใหม่ของผู้ประกอบการยุคโซเชียลคอมเมิร์ซ โดยมีจุดเริ่มต้นจากการทำงานเป็นโปรแกรมเมอร์ดูแลเว็บไซต์มากกว่า หนึ่งพัน เว็บไซต์ และพบปัญหาของธุรกิจอีคอมเมิร์ซ สอง เรื่องคือ การขายสินค้าขนส่งสินค้า และบริการรับชำระเงินที่ไม่มีความสะดวก จึงเป็นจุดผลักดันให้เกิดการพัฒนาโซลูชันเพื่อแก้ปัญหาด้านนี้ เนื่องจากตลาดอีโลจิสติกส์แข่งกันด้วยราคาเป็นอันดับแรก ดังนั้น Shippop จะเป็นการซื้อ volume จากบริษัทขนส่งมาเป็นบาวเพื่อให้ได้ราคาที่ถูกกว่า แล้วนำมาขายต่อกับร้านค้าทั่วไป ขณะเดียวกัน Shippop มีพันธมิตรขนส่งกว่า สิบหก ราย อาทิเช่น ไปรษณีย์ไทย เคอรี่เอ็กซ์เพรส แฟลชเอ็กเพรส เจ แอนด์ ที ปัจจุบันส่งพัสดุเดือนละ หนึ่ง ล้านชิปเมนต์ Shippop นำการจัดการห่วงโซ่อุปทานและการจัดการโลจิสติกส์มาประยุกต์ใช้ในธุรกิจอย่างไรบ้าง Shippop ให้ผู้ใช้บริการสามารถเปรียบเทียบราคาค่าจัดส่งสินค้าของแต่ละบริษัท รวมถึงเปรียบเทียบระยะเวลาที่พัสดุสินค้าจะถึงจุดหมายปลายทาง อีกทั้งยัง Shippop ยังมีการชำระเงินค่าจัดส่งผ่านช่องทางออนไลน์ ได้แก่ บัตรเครดิต และบัตรเดบิตอินเทอร์เน็ตแบงกิ้ง และชำระผ่าน คิว อาร์ Code Payment ของธนาคาร หลังจากผู้ใช้บริการทำการกรอกข้อมูลสำหรับจัดส่งเรียบร้อย Shippop จะมีบริการออกหมายเลขพัสดุสินค้า และพิมพ์ใบปะหน้าพัสดุจากระบบเว็บไซต์ได้ทันที รวมถึงผู้ส่งสินค้าและผู้รับสินค้าสามารถติดตามสถานะพัสดุผ่านระบบออนไลน์ได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ชิปป๊อป ดอท คอม นอกจากนี้ Shippop ยังมีบริการรับส่งพัสดุสินค้าถึงหน้าบ้านผู้ส่ง ทำให้ผู้ส่งพัสดุสินค้าไม่ต้องเข้าแถวรอคิว เพื่อใช้บริการที่สาขาของไปรษณีย์ไทย หรือสาขาของบริษัทขนส่งเอกชนต่างๆ ซึ่งถือเป็นข้อดีในการบริหารจัดการเวลา และช่วยลดต้นทุนในการเดินทางของผู้ใช้บริการขนส่งพัสดุสินค้าเป็นประจำ โดยเฉพาะผู้ประกอบการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ ดังนั้น ผู้ประกอบการจึงสามารถควบคุมค่าใช้จ่ายด้านการขนส่ง และวางแผนขนส่งล่วงหน้าได้อีกด้วยค่ะ